ครับสวัสดีครับมาเจอกับผมช่องเสี่ยหมานฮาตลอดวันนี้ผมพามาชมที่ดินพร้อมบ้านหนึ่งหลังฮะ อันนี้เนื้อที่หนึ่งไร่สองงาน ด้านนี้ที่ผมยืนอยู่ก็คือหลังแปลงฮะก็จะเป็นวิวเขาติดคลองน้ำพี่ติดคลองน้ำ
Wow.
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ติดคลองน้ำฮะอันนี้ด้านหลังแปลงนะฮะ ทางสาธารณะสองด้าน
Ooh.
แล้วก็วิวภูเขา
Okay.
อันนี้ที่อยู่ที่ที่ตำบลชตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกอันนี้เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานพร้อมบ้านหนึ่งหลังฮะ เจ้าของขายอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทราคาคุยกับเจ้าของเนาะหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทราคาคุยกับเจ้าของเอาอันนี้ฮะอันนี้เดี๋ยวจะหันให้ดูคือแปลงของเรา เนี่ยฮะ อันนี้ก็คือแปลงของเราที่ปลูกยูคาเนี่ยฮะ
Okay.
อ่าเนื้อที่อ่ะจะกว้างประมาณสักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดแว่นตาก่อนเดี๋ยว <laughs> มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นอ่าเนื้อที่ของเรากว้างโดยประมาณสัก สักยี่สิบกว่าเมตรฮะประมาณยี่ยี่สิบเมตรก็เดี๋ยวจะจะยาวแล้วฮะ ค่อนข้างจะเป็นอ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะถ้าเกิดรับได้ก็อ่า นัดดูที่ได้ทุกวันอันนี้ผมพามาชมด้านหลังแปลงก่อนนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลย พอด้านหน้าก็จะมีบ้านหนึ่งหลังก็บ้านหนึ่งหลังก็ประมาณบ้านธรรมดาธรรมดาฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านนี้ก็คือด้านหลังแปลงก็คือติดเขาก็จะวิวภูเขาติดคลองน้ำ
พระเจ้าจอร์จ
ติดทางสาธารณะสองด้านฮะ
มันยอดมาก
ที่ดินแปลงนี้เหมาะฮะสวยพร้อมอยู่ที่อาศัย ก็จะให้ดูชมวิว นี่ฮะ อันนี้ก็จะเขา
Ooh.
ก็จะมีเพื่อนบ้านฮะเพื่อนบ้าน เยอะแยะมากมาย วิวภูเขาสามร้อยหกสิบองศา เดี๋ยวเดินมา จะให้ชมมาเลยฮะ ก็จะติดคลองน้ำอันนี้อันนี้เขานะติดคลองน้ำ แล้วก็เขาด้านนี้ก็เขาฮะ
Okay.
เขาด้านข้างของแปลงเรา เขาหมดเลยฮะ เขาไปนู่นเลย สวยมากครับ อันนี้ขึ้นที่อ่าตำบลอำเภออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกอ่าเดี๋ยวเราพาไปชมด้านหน้าของแปลงครับ
Let's go.
อันนี้ก็จะเป็นตัวบ้านฮะลักษณะแบบนี้ นะ แล้วก็จะติดถนนคอนกรีตแล้วก็เพื่อนบ้านนะ เพื่อนบ้านของเราก็เยอะแยะมากมาย นะฮะ แล้วก็วิวภูเขาแล้วพี่สามร้อยหกสิบองศา นี่ผมจะหมุนให้ดูนะฮะ ที่ดินแปลงนี้ อยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ฮะ หนึ่งล้านหนึ่งแสน ราคาต่อรองกันเจ้าของได้ฮะหนึ่งล้านหนึ่งแสนโฉนดคุดแดง
Okay.
เนื้อที่ทั้งหมด อ่าหนึ่งไร่สองงานพี่ที่พร้อมบ้านหนึ่งหลัง หนึ่งไร่สองงานพร้อมบ้านหนึ่งหลังครับ สนใจครับติดต่อครับศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจกับผมแล้วเรามาเจอคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ